เฮ้ยโกโกวาเฮ้ยหนูอยากใส่ เฮ้ยใส่กล้ามทองโกโกวาเอาเรื่อง โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุชา เอส สอง นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเว็บ kokowa-zone นะครับเฮ้ยเว็บสุ่มเว็บเดียวในไทยที่การันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเว็บใหม่เหรอเฮ้ยเกินไป ของไม่มีหมดเฮ้ยโกโกวาโกโกวาอืม อืมเฮ้ยไปโกโกวาโอเคครับคุณดู โกโกตอนนี้เราอยู่ในเว็บโกโกวานะครับส่วนเว็บเปิดใหม่เติมสามร้อยได้คูณสองเกินไปสมมุติว่าเติมสามร้อยใช่ไหมคุณดูเราก็จะได้คูณสองใช่ป่ะโอเคเฮ้ยคุณดูมีอะไรบ้างอ่ะ ตอนแรกเราต้องเช็คก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยมีท่าปักธงหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บโกโกวานะครับเติมตังมาสามร้อยบาท โกโกโกวาเฮ้ยชอบชื่อชื่อแบบชื่อเว็บอะโกโกวา ไอดีปักธงเช่าเจ็ดวันแล้วก็ไอดีปักธงถาวรเฮ้ยเกินไป มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยเว็บใหม่เนี่ยต้องลองหน่อยละกัน อะไรเนี่ยสุ่มเว็บโคตรแรมีโคตรแรด้วย เฮ้ย ปักธงถาวรเฮ้ย การันตีทุกอย่างเลยอ่ะคุณดูโอเคครับวันนี้ วันนี้ผมจะมาสุ่มไอดีแรละกันก็จะมาสุ่มอืม สุ่มเว็บโคตรแรละกันไป let's go let's go สุ่ม แต่แดนแดนแดนโกโกวาเฮ้ยเฮ้ยโกโกวาต้องเอาแหละโกโกวาบวก F ไอ ดี ปืนอัพเวลเจ็ดเบงอ้าวอะไรเนี่ยช้าไปนิดเดียวมีคนสุ่มไปก่อนคุณแล้ว เอารางวัลปลอบใจไปก่อนละกันเฮ้ยรางวัลปลอบใจ บัตรกาลีน่ายี่สิบบาทเฮ้ยได้บัตรกาลีน่าด้วยคนดูเฮ้ยเกินไปว่ะได้บัตรกาลีน่าด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราผมลองไปสุ่มดิว่ามันจะได้จริงหรือเปล่ากาลีน่าไงบัตรกาลีน่าเฮ้ยคุณดูเดี๋ยวผมลองก๊อปไปสิว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมไปอ่าเว็บเติมเกมไปแล้วกันมาดูโอเคตอนนี้บัตรกาลีน่านะครับเราก็จะมาบัตรกาลีน่าอยู่ไหนวะ นี่ไงบัตรกาลีน่าใช่ปะเราก็กรอกวางไปเลยโอเค ได้บัตรยี่สิบโอเคยืนยันปุ๊บเฮ้ยได้จริงด้วยได้หกสิบเอ็ดเพชรบวกเจ็ดเพชรเฮ้ยได้จริงเว็บนี้คือแบบเป็นเว็บแรกที่ผมเคยสุ่มปุ๊บได้เพชรจริงด้วยคือเพชรไม่มีหมด เหมือนเราได้เพชรอะได้เพชรมาหกสิบอะ โอเคคุณดูครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ kokowa-zone เหมือนเดิมโอเคแล้วนี่เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบโอเคผมจะมาสุ่มเลยละกันเป็นเวลาที่เขาเอาไอดีลงพอดีเลยเว้ยคุณดูแน่นอนว่าน่าจะ ขอให้ได้เถิด แต่ว่าเว็บนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าได้บัตรกาลีน่ายี่สิบบาทคิดไม่โคตรตึงโอเคสุ่มรหัส ไอ ดี โคตรแรงขอดีก่อนละกันโอเคคุณดูครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน kokowa-zone นะครับเป็นปือเป็น ไอ ดี rare นะครับคนดูโอเควันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับเป็นตอนเวลาที่เขาเอา ไอ ดี ลงพอดีเลยเว้ยคนดูเป็นเว็บที่แบบว่า ไม่เคยแบบแจกบัตร Garena คือแบบไม่มีเว็บไหนแจกเท่าเว็บโกโกวาเลยเว้ยคนดูเชื่อแม่งได้จริงผมเติมให้คนดูดูไปละโอเคผมก็จะมาสุ่มรอบที่สองขอทุถ้าไม่ได้ก็ขอได้บัตร Garena ก็ยังดีมั้งโอเคมั้งคงจะคุ้ม โอเคไปเฮ้ยสุ่มได้ เฮ้ยเฮ้ยโกโกวาเฮ้ยหนูอยากใส่เฮ้ยใส่กล้ามทองโกโกวาเอาเรื่อง เฮ้ยเกินไปยินดีด้วยคุณได้รับ ไอดีกล้ามทองเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบที่ผมสุ่มไปนะครับเป็นเวลาที่ คน เว็บเขากำลังเอาแบบว่าไอดีใส่แล้วผมก็ได้เป็นคนแรกเฮ้ยคุณดู เกิน คือยินดีด้วยได้รับไอดีท่ากล้ามทองไม่มีหรอกล้ามทอง เฮ้ยคุณดูนี่ไงไอดีเฮ้ยเกินไป เฮ้ยได้จริงอะโกโกวาคือแบบแล้วผมจะไปรีวิวรหัสให้ดูแล้วกันว่ามันได้ชุดโกโก เฮ้ยไม่ใช่ชุดโกโกวาคือมันได้กล้ามทองจริงหรือเปล่าโอเคคุณดูครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ได้รีวิวรหัสเดี๋ยวละกันโอเค let's go เฮ้ย
A novinha não me quer só porque eu vim da roça. Novinha não me quer só porque eu vim da roça. Roça, roça o piru nela que ela gosta. Roça, roça o piru nela que ela gosta. É o M C Brinquedo, tá mandando pras gostosas. Roça, roça o piru nela que ela gosta. Roça, roça o piru nela que ela gosta. Prepara novinha, vou te fazer uma proposta. Bota a mão no joelhinho e joga a bunda na piroca. Roça, roça o piru, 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 piru nela que ela gosta. Roça, roça o piru nela que ela roça o piru nela que ela gosta. A novinha não me quer só porque eu vim da roça. Novinha não me quer só porque eu vim da roça. Roça, roça o piru nela que ela gosta. Roça, roça o piru nela que ela gosta. É o M C Brinquedo, tá mandando pras gostosas. Roça, roça o piru nela que ela gosta. Roça, roça o peru nela que ela gosta. Prepara novinha, vou te fazer uma proposta. Bota a mão no joelhinho e joga a bunda na piroca. Roça, roça o peru, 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 peru nela que ela gosta. Roça, roça o peru nela que ela Dom, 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 dom. Tava aqui no baile escutando aquele som. Dom, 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 dom. Vi logo uma novinha que faz um boquete bom. Dom, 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 dom. Ajoelha, se prepara e faz um boquete bom. Ajoelha, se prepara e faz um boquete bom. Vem, ajoelha, se prepara e faz um boquete bom. Vem, dom, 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 dom. A novinha experiente já nasceu com esse dom. Dom, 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 dom. A novinha experiente já nasceu com esse dom. A novinha experiente já nasceu com esse dom. Vem, dom, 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 dom. Tava aqui no baile escutando aquele som. Dom, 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 dom. Vi logo uma novinha que faz um boquete bom. Dom, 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 dom. Ajoelha, se prepara e faz um boquete bom. Ajoelha, se prepara e faz um boquete bom. Vem, ajoelha, se prepara.